โอเค มา เรากลับมาล้างแค้นกันดีกว่า พี่กลับมาล้างแค้นแล้ว มา มา ลุกขึ้นมา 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 บอกให้ลุกขึ้นมา อะไร ขัดขืนอะ ขัดขืนเจ้าหน้าที่อะฮะ ลุกขึ้นมาทำไม โอเค เราได้เรียนรู้จากคลิปที่แล้วก็คือ ยิ่งแรง ยิ่งแพง ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป มาดิวะฮะ ยิ่งแพงไม่ได้ดีเสมอไป ฉันได้เรียนรู้แล้ว พวกแกเข้ามาเลย เอ้ย เราต้องเก็บให้ถึง 3,000 นะ ถ้าเกิดเป็น 3,000 มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก หมวกกันน็อกมาแล้วเว้ย เอ้ย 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 เรียบร้อย โอ้ หมวกกันน็อก2เลย เอาสิ ยิงอัดตัวก็ได้วะ เออ เอ้ย เรียบร้อย ซื้อปืนหน่อยไหมอะ เดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยซื้อ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ไปก่อนหนึ่ง ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย ก็มาดิฮะ เอ้ย เอ้ย มาดิ มาดิ ขัดขืนเจ้าหน้าที่อะฮะ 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 เอาไง เอาไงฮะ เอาไงฮะ ตังค์มีเท่าไหร่ละ 2,000 ฮึบ มา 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 เอ้ย จัดไป เอ้ย จัดไป เอาแล้ว ปืนใกล้ไม่ได้ละ ยิง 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 โอ้ย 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 ตายสักทีเหอะ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ เยอะ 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 เยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินไปแล้ว มันเยอะไปนะบางทีอ่ะ เออ เออ โอ้ย เกือบละ ยังไม่ 3,000 อีกอะ เอาอะไรดีอะ ผมอยากเก็บให้มันได้ 3,000 ก่อนอะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน ขั้นแรกเราก็ต้องเดินไปไกลๆห่างจากฐานกัน ยิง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  เอ้ย ยิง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  โอเคสวย ฉันน่ะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งที่แล้วมาแล้ว เอ้ย ยิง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  ยิงยิงยิง เฮ้ยอย่า โอเคดีเยี่ยม เข้ามา เอ้ย อืมอืมอืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ หมวกกันน็อกรีบๆหายหน่อย เอ้ย โอเค เยี่ยม โอเคสวย ซื้อปืน เอาเป็นปืนอะไรดี 1,100อะ เอามา แล้วก็ โอเคเก็บตังค์รอ ลืมเปลี่ยนอาวุธ โอ้โหไม่ได้ พลาดซื้อปืนมาแต่ลืมเปลี่ยน เฮ้ยเงยหน้าหน่อยสิ ฮึบ อืมอืม อืมอืม อืม โอเค เราต้องรอด เออ แบบนี้ได้อยู่ เออ โอเค เวฟสุดท้ายแล้ว เอ้ย ยิงไป ยิงไป อืมอืม โอ้โห เยอะเยอะเยอะ เอ้ย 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 โอเค โอ้ นึกว่าจะไม่ผ่านละ มานี่เจ้าหมา โอเค มา เหมือนเป็น ปืนกึ่งกึ่งลูกซองหรือเปล่า แต่รีโหลดนานอยู่นะ ไม่สามารถรัวได้ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย ชอบอยู่ ปืนนี้โอเคอยู่ แต่ให้ความจริงแล้วอยากได้ปืนกลก็ตามเหอะ มีตังอยู่1,100อะ โอเค ไปกันต่อ จึ๊บ มาสิเจ้าพวกซอมบี้ ยิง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  เราต้องกล้าเผชิญหน้า เข้ามาเลย โอ้เสียงรถ <laughs> ยิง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 สาดกระสุนสาดกระสุน อะไรทำไมไม่ตาย เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ มา วันที่10สินะวันที่เราตาย ครั้งนี้แหละฉันจะ ก้าวข้ามมันเอง โอ้ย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  เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยเมื่อกี้นิดเดียวอะ โอเค โอ้ยตื่นเต้น <laughs> ไม่ใช่หมายถึงลุ้นน่ะลุ้นลุ้นตาม ไม่มีหมามาก่อน มา ยืนรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบตายเกือบตาย โอ้ย ชีวิตลำบากลำเย็นลำบากลำบนจริงๆ โอ้ไม่ได้แล้วต้องหาปืนกลละ ไหนไหนไหนมีอันไหนที่เป็นกลเฟี้ยวๆไหม อยากได้5,000ยังเลย ตังค์ไม่พอ 4,000ก็ไม่พอ โอ้ยอยากได้กลมาเล่น <laughs> ตอนนี้ต้องการปืนกลมาก 2,600 2,600หรือเอา3,000มา 3,000ยิ่งแพงยิ่งดี ผมเชื่อว่าครั้งนี้ผมจะไม่โดนหลอก ลืมเปลี่ยนอีกแล้ว เออ ได้อยู่ โอ้ ดีนะ ที่มันมีให้เปลี่ยนแบบนี้ โอ้ พระเจ้า โอ้ ลูกกระสุนปืนมีน้อยไปหน่อย อ่ะ ถามว่ามันโอเคไหม มันก็โอเคอยู่ ฮึบ เจ็บ เจ็บหนักมาก เฮ้ย ได้อยู่ เอาละ อันนี้แหละ มันน่าจะมาแบบ อือหือ อ้าว ไม่อะ อ้าว ตอนแรกผมก็นึกว่าจะมีแบบซอมบี้แบบวิ่งมาแบบ6 ล้านกว่าตัวแบบนี้ไม่ใช่อะฮะ นี่เราเข้าใจผิดแล้วเนี่ย ฮึบ เราต้องรีบวิ่ง ฮึบ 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 โอเค อ๋อ เยี่ยม มา เอ้ย ซอมบี้กล้ามโต มา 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 เข้ามา เข้ามา เอ้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราถีบ เฮ้ย ถึกเกิน ถึกเกิน เอ้ย ยิง นี่แน่ นี่แน่ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า แหม อย่างน้อยเราก็สามารถล้างแค้นได้แล้ว ดีจริงๆ ถือว่าเราได้เรียนรู้เพิ่มเติม